แล้วพี่น้องกินข้าวกับป่นจ้า ต้มหน่อไม้ มื้อนี้บ่กินอีหยังมากมายดอกพี่น้องมีต้มจืดหน่อไม้อยู่แต่ยายบ่เอา ยายกินกับป่นก็พอแล้ว กินข้าวกับป่นตอนเช้าจ้า ต้มหน่อไม้จ้า อะ ลูกเอาต้มจืดมาให้เสือ ต้มจืด ต้มจืดอุ่นไฟร้อนๆอยู่พี่น้อง ต้มต้มมือต้มต้มแมลง ถ้าอาหารเย็น ต้มหมอบไง หน่อไม้หวานๆกรอบๆ แล้วก็ป่น ป่นปลานิล ต้มหน่อไม้จ้าพี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อกินข้าวนำยายโจมจ้า เอา พ่อใหญ่ไทยก็สิกินติ เจ้าก็สิเอาบ่เออมาเอา พ่อใหญ่ไทยก็อยากกินป่น
หลบไป ตุนตุนมึงหนีฮาวหยัง
เดี๋ยวป่นบ่
เอาสักหน่อยไอ้หยังอ่ะเนี่ยกระดูก
เอา
อ๋อ
หน่อไม้ต้มเอา พ่อใหญ่ไทยกินป่น ต้มจืดไปเอาบ่
เอาอยู่
นี่เอาไปเลยถ้วยนี่ จะกินแต่ป่น เออ
โอ้ยช้อนได้
เอาไปโลด ช้อนกับข้าวหลามว่าเดี๋ยวสดอยู่ไปโลด จักสิกินอีหยังแต่ละมื้อละเว้นพี่น้อง คือจากนั้นก็เฮ็ดกินลองมึง เขาสวนไปหาหน่อไม้มา มาต้มมา แปรรูปได้หลายอย่าง ต้มจืดกับหม้อนึง ต้มไปแต่จิ้ม แก้วจิ้มป่นก็อีกกับหม้อนึง หวานแซ่บกรอบหน่อไม้ จิ้มจู กินกับป่นกับข้าวซากินกับแจ่วกัน สุดยอดแต่ยายบ่อยากแจ่วยายสิกินป่น แจ่วแมงดาจัง มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวคุยป่นน้ำยายกับหน่อไม้จ้า
ราด ยกกระติกไปเติมน้ำเลยไป มันกดไม่ลงมันมีน้ำแข็ง
ว่าท่านได้ถึงเที่ยงเขาบ่เครื่องกล้องอะพี่น้อง ไปตุนพุ่นข้าวหนูพุ่น หนูไข่ตุ๋นพุ่น ข้าวหนูอยู่หม้อพุ่น มันฮ้อนหลายหมาก็บ่เป็นตาอยู่ ไปหาลงห้วยลงสระไป ไปตุน
ใช่แล้ว วันนี้ลุกก่อนเวลาชั่วโมงกว่า
ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง กินข้าวกับป่นจ้ะ เนี่ย คุยเอา คุยเอาพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะจ้า